ผมกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Dark Dive เกมมือถือแนว action สไตล์ Dungeon Crawler หรือว่าสำรวจ dungeon และเอาชีวิตรอดออกไปให้ได้นั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าทำได้เราก็จะได้รับของรางวัลต่างๆ มาเอาไปใช้ในรอบถัดๆไปได้ ถ้าเกิดว่าตายแล้วก็ของหล่นหมดตัวนะจ๊ะสำหรับอาชีพจะมีทั้งหมด 4 อาชีพด้วยกันนะครับ ก็จะมีนักเวท อัศวิน นักธนู แล้วก็ดรูอิดหรือว่า summoner นั่นเองครับ ซึ่งวิธีการปลดล็อกก็ง่ายๆครับท่านผู้ชมก็ไปเล่นเรื่อยๆนั่นแหละครับจน rank ตัวเองถึงตามที่กำหนดก็จะปลดล็อกอาชีพเหล่านั้นได้แล้ว เอาล่ะเดี๋ยวเราเริ่มเล่นของจริงให้ดูเลยกันแล้วกันนะครับก็การเก็บของง่ายๆครับแค่เดินไปหยุดอยู่ตรงนั้นแป๊บหนึ่งนะครับผมแล้วก็มันมีวงบีบด้วยนี่นาดูที่ minimap ได้นะครับเฮ้ยเจอศัตรู ไม่เป็นไรครับ สบายๆพวกนี้ยิงที2ทีแตกเราจะมีพลังงานด้วยนะครับไม่สามารถโจมตีรัวๆได้นะครับผมเห็นหลอดสีเหลืองใช่ไหมนั่นแหละคือพลังงานของเรานะครับ ได้แต่ตังค์ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเปิดกระชับปองเฮ้ยตกใจหมดตัว skill อีก2อันเนี่ยไม่ต้องใช้พลังงานแต่จะมี cooldown นะครับก็แล้วแต่ว่ามันจะนานแค่ไหนครับขึ้นอยู่กับ skill เนาะถ้าเป็นลูกไฟนี้จะนานหน่อย โอเค แล้วก็ดูใน minimap ครับมีรูปหัวใจอยู่ด้วยนะฮะก็เอาไว้เติมเลือดนั่นเองครับโอ้เดี๋ยวนะมีกับดักด้วย นี่ต้องระวังเป็นอย่างยิ่งแต่ว่ายาผมเต็มอ่ะมันก็เลยแบบมาไปทำไมก็ไม่รู้ครับเราไปดูกล่องดีๆดีกว่าโอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึง พวกกอบลินนี่สบายครับยิง 2-3 ทีแตก ระวังเจอผู้เล่นอื่นตั้งแต่ต้นเกมด้วยนะครับผมเคยเจอแบบเล่นแป๊บเดียวโอ้โหผู้เล่นอื่นของยังโหดเลย เขาฟาร์มมาแล้วไงเรายังไม่ได้ฟาร์มอ่ะเราเพิ่งมาเล่นแมตช์แรกอ่ะตายอย่างเขียด <laughs> เฮ้ยโอ้โหไอตัวนี้เวล2ครับเริ่มใช้พลังเยอะละ โอ้โห โอ้ นี่แน่ระเบิดซะ ในห้องนี้มันเป็นกับดักสินะมันส่ง monster มาจัดการเราเพียบเลย ของเยอะจ้า เฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอ นี่แน่ ตายซะ วิ่งเอ้ยเดี๋ยวกำลังจะบอกว่าจะเก็บเลือดนะเจอศัตรูก่อนไอ้ห้องนี้เวล1สบายสบายเก็บเลือดเลยแล้วกัน ผมเห็นกล่องทองครับกล่องทองอยู่ในแผนที่ฮะเฮ้ยแล้ววงอะไรจะเบียดมาด้วยแล้วตอนนี้ประตูมิติก็เปิดแล้ว ถ้าจะออกก็ออกได้นะครับห้องนี้มีบอสด้วย ด้านนี้ก็มีกุญแจต้องฆ่าบอสก่อน จะมีกุญแจเนาะ ตรงนี้มีกล่องธรรมดาเก็บก่อนเฮ้ยเดี๋ยวศัตรูใช่ไหม ถ้ามาเยอะพี่ก็ Storm Gust เลยครับผม นี่ครับท่าลูกไฟ พยายามเดินตลอดนะครับมิโนทอร์มันจะพยายามพุ่งใส่เราครับหมายถึงบอสนะไม่ใช่มิโนทอร์ใช่เป็นยักษ์ใช่ปะ นี่ไง โชคดีครับรอบนี้ผู้เล่นอื่นยังไม่มาครับไม่รู้ไปอยู่ไหนกัน Storm Gust โอ้โหเป็นไงล่ะ โอ้ใจเย็นก่อนพลังงานจะหมด โอ้โหเต็มหน้าเลยฮิวก่อนฮิวก่อน ตูมันมาเรื่อยๆเลยเว้ยเฮ้ยเอ้ยมีคนมาแล้วนั่นไง เอาไงดีเอาไงดีรอหลอยคนดีกว่า เอาสิโอ้โหเป็นไงล่ะเจอผมยิงไว้ดอกเดียวแทบแตกอุ้ยอุ้ยโดนตอมกัดมันแตกไปแล้วนะ มันแตกไปแล้ว อีกคนมีไหมไม่มีเนาะรู้สึกว่าจะเหลือกันแค่2คนนะครับน่าจะตายกันไปก่อนหน้านี้แล้ว ยิงฮิว โอเคครับผมได้กุญแจมาแล้วนะฮะ ข้างบนมียาด้วยเดี๋ยวเอายาก่อน ศัตรูนี่มันแบบมาเรื่อยๆจริงๆ เฮ้ยผมจะเก็บอีกกล่องหนึ่งทันไหมเนี่ย ไม่ทันแล้วดิ โอ้เศร้าเลยงั้นผมออกเลยแล้วกันครับก็คือยืนอยู่บนคริสตัลนี่แหละครับแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ออกได้แล้วดูของที่ผมเก็บมาสิเพียบเลยเห็นไหมล่ะเมื่อกี้จบไวไปหน่อยเดี๋ยวคราวนี้เราเล่นโหมด Adventurer กันแล้วกันนะครับอันนี้เนี่ยเราต้องเก็บถ้วยให้ได้10แต้มขึ้นไปก่อนนะครับ เข้ามาแล้วก็จะสังเกตเห็นว่าแผนที่รู้สึกว่าจะใหญ่กว่าเดิมนะฮะไม่รู้ว่ารู้สึกไปเองหรือเปล่าโอ้โหศัตรูเยอะกว่าเดิมด้วย นี่แน่สตอมกัดไปมีกับดักต้องระวังนะที่เป็นสี่เหลี่ยมอะถ้าเกิดเราไปเหยียบได้นะแต่ต้องรีบเดินอย่ายืนแช่ครับถ้ายืนแช่นี่จบเลยโอ้ศัตรูเก่งกว่าห้องเมื่อกี้เยอะเลยครับห้องเมื่อกี้มันเป็นห้องแรกไงสำหรับ beginner อันนี้ก็จะตึงขึ้นครับ ตังก่อนโอ้นี่ไงพูดไม่ทันขาดคำเก็บกล่องด้วย เก็บขอบแมปก่อนแล้วกัน กับดักเพียบ มีแต่ตัง มันรอให้เราเก็บของก่อนด้วยนะโอ้โหแล้วดู monster เวล3ใช้ได้ใช้ได้ โอ้บอส นี่แน่ นี่แน่ ไปยิงไปโอ้พลังงานหมดอย่างเร็ว ไปไหนแล้วเนี่ยพุ่งไปไหนเอ้ยเดี๋ยวเจอกล่องทองเก็บกล่องทองก่อน อยู่อีกห้องนึงนี่ว่า โอ้โหเดี๋ยว บอสเมื่อกี้หายไปไหนไม่รู้ รีบเก็บก่อนอุ้ยได้การ์ดฟ้าแล้วศัตรูมันก็ตามมาด้วยถอยก่อนถอยก่อน ไอ้บอสไปไหนเหรอวะอยากเก็บบอสอะเนี่ย พุ่งมาพุ่งมาโอเค fireball Storm Gust ตาย ได้ตังค์อย่างเยอะเลยแต่ว่าไม่ได้กุญแจนะ ต้องรีบเข้าไปกลาง map ก่อน ตู้อย่างเยอะเลยครับเถื่อนกว่า map เมื่อกี้มาก โอเค ผมก็กำลังบีบครับกล่องก็อยากเก็บเดี๋ยวไปเก็บกล่องสีทองก่อนแล้วกัน โอ้ยพวกนี้เป็นนักเวท นี่แน่ skill ใช้ไปบ้างครับ mana ไม่มีมีแต่ cooldown เฮ้ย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  ขอของหน่อยได้ไหมครับพี่ ยังเยอะเลยวะ ไป fireball เก็บกล่องต่อ ได้การ์ดสีฟ้าครับ แง่แหละห้องนี้มันเป็น dungeon ระดับกลางเนาะก็จะมีของเยอะหน่อยโอ้โหผมจะรอดไหมเนี่ย คือแบบ ไปบอลไป ได้อยู่ได้อยู่ถ้าเราแรงพอ ท่อเปิดแล้วนะครับโอ้โหด้านบนกล่องอย่างเยอะกล่องสีทองห้องข้างๆนี่ เร็ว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 โชคดีผู้เล่นอื่นยังไม่เจอครับ เจอแต่มอน อ้าวนี่ไงใช่ปะเนี่ย ใช่ปะ อุ้ยโอ้โหเป็นกรรมใช่ครับคนนี้ผู้เล่นอื่น ผมนึกว่า monster โอ้โหแตกอย่างรวดเร็วและแล้วของก็หล่นไปตามระเบียบอย่างที่ผมได้เกริ่นไว้ก่อนหน้านี้ เอาล่ะคราวนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไปดูที่ Inventory ด้านซ้ายได้เลยนะครับผมอันนี้คือจะเป็นของที่เรามีแล้วก็เก็บมานั่นเองครับถ้าเกิดอยากใส่ก็ใช้คำสั่ง Auto Equip เลยก็ได้นะครับค่าสถานะเราจะสูงขึ้นกว่าเดิมมากนะทำให้เล่นรอบต่อไปได้ง่ายขึ้นแต่อย่าลืมนะว่าถ้าเกิดเราลงไปของฟูลแล้วเราตายขึ้นมารู้กันนะครับว่าของหายหมดแล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยมันจะมีการตีบวกด้วยคือมันคือการเอาของมาผสมกันนั่นแหละ5ชิ้นนะครับมันก็จะมีบอกด้านบนว่าผสมแล้วจะได้รับของระดับ tier ไหนมากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ด้านซ้ายมีอีกอันนึงคือระบบ Talent หรือว่าเป็นพวก Passive นั่นเองนะครับอยากจะมีเลือดเยอะขึ้นก็ Up Life อะไรเงี้ยอยากจะโจมตีแรงขึ้นก็ Attack เนาะ Speed ก็คือความว่องไวอะไรอย่างนี้ Recovery ก็คือการเพิ่ม Stamina นั่นเองครับทำให้เราโจมตีได้เร็วขึ้นเนาะเพราะว่าการโจมตีเกมนี้ Stamina ด้วยส่วน Dexterity ก็ทำให้เราทำนู่นทำนั่นทำนี่เร็วขึ้นครับเปิดกล่องเปิดประตูอะไรเงี้ยรวมไปถึงโอกาสที่จะเกิด Critical ด้วยส่วนค่า luck จะทำให้เราได้รับเงินจากการเล่นในแต่ละรอบมากขึ้นนั่นเองครับส่วนร้านค้าของเกมนี้นะครับจะมีกาชาปองให้เราเปิดด้วยนะครับแต่ว่ามันใช้เพชรเขียวอันนี้คือได้จากการเติมเงินกับกิจกรรมต่างๆแล้วก็ใช้เงินนะครับสามารถที่จะเปิดกาชาปองหาไอเทมทั่วๆไปได้นะครับผมก็จะมีราวๆนี้นะครับสำหรับเกมนี้ส่วน option นะเหรอเรียกได้ว่าไม่มีเลยดีกว่าดูด้านซ้ายบนนะครับมันจะมีคำว่า player name เห็นป่ะแต่เข้าไปปั๊บไม่มีอะไรเลยครับชื่อก็เปลี่ยนไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ก็อย่างที่บอกเนาะว่ามันกำลังทดสอบอยู่คอนเทนต์ก็เลยอาจจะมีไม่ค่อยมากเท่าไหร่แต่ทรงมาค่อนข้างดีเลยนะเหมาะสำหรับคนที่ชอบเกมแนว Dungeon Crawler แต่ว่าใช้กราฟิกไม่สูงมากนัก